นี่คือ stream ขึ้นแล้วใช่ไหมเนี่ยเรียงไม่ขึ้น โอเค อันนี้คือ stream ขึ้นแล้วนะครับ นั่นนึงนะ bro แล้วทำไม stream short ขึ้นไม่ได้อีก bro what the fuck แป๊บนึงนะครับ โอเคทุกคน stream short ได้แล้วนะครับ มาครับมาครับ well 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 ทุกคนมา โอเคผมยังไม่ได้เปิด stream short แป๊บนึงผมเปิดละ มาทุกคนมา ถ้าครั้งนี้ไม่ได้ผม ผมจะไป test ยาวแล้วนะครับ ผมจะไป benchmark ยาวแล้วถ้าไม่ได้ตอนเนี้ย ผมปรับทุกอย่างเท่าที่เป็นไปได้เลยครับ ทั้ง Windows ทั้ง โอ บี เอส นะครับ ไม่ได้ครั้งนี้ผมก็ G fucking G นะครับ G J ครับผม retire เลยครับ ไม่ละไม่ไม่ stream แล้วเฮียชีวิตเนี่ย พูดเล่นนะครับ มาครับทุกคนมา เฮ้ย มาครับ You good man? Not good my guy, not good, not good, <sighs> not good, not good. มาครับทุกคนมา ถ้า stream นี้ดับอีก we are cook ถ้า stream นี้ดับอีกนะทุกคน we are we are cook now ทุกคนผมบอกเลยนะ ช่วงนี้โมเมนตัมผมกำลังมานะทุกคน แล้วผม เป็นอย่างนี้ผมก็เศร้านะ ผมพูดตรงๆมาทุกคนมา เพื่อนผมไม่เล่นกันแล้วนะครับ ได้เวลาผมจะต้อง solo player แล้วนะทุกคน ใครรอเวลานี้อยู่นะครับ ใครรอเวลานี้อยู่ ยกมือนะครับ กดหนึ่ง ผมไม่รู้ผมจะเล่นอะไรดีนะครับ แต่ว่าเพื่อนผมน่าจะเล่นอยู่ปะเฮ้ยเพื่อนผมเล่นกันอยู่ ตี้เต็มมะเนี่ย ตี้เต็มนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตี้เต็มครับ แล้วผมว่าเดี๋ยวพวกมันก็ไปกันแล้วด้วย มาครับทุกคนมา We're gonna play some Face It นะครับทุกคนเรา we're gonna play some Face It นะครับ โอเคโอเคโอเคหรือเราเล่น Premiere ก่อน ผมไม่รู้เหมือนกันว่า เดี๋ยวลองเล่น Morning ครับอ่าตอนนี้เที่ยงคืนครับ ไม่น่า Morning นะครับ น่าจะ Good evening Good night นะครับ <laughs> Evening คือตอนบ่ายนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูใหม่เข้ามาดูเก่านะ ตอนนี้เอ่อเผื่อใครไม่รู้นะครับ catch up กันหน่อยนะครับ stream ผม crash บ่อยมากนะครับ เป็นมาสามวันแล้วนะครับ แล้วผมก็แก้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็สุดความสามารถเลยครับ ถ้าไม่รู้จะทำยังไงก็ ก็สุดความสามารถเลยครับตอนนี้ อันนี้คือสุดความสามารถแล้วครับ มอไนท์คืออะไรครับมอไนท์แล้วทำไม stream หวยเอ้ย ก็ว่าอยู่ stream ช็อตไม่ขึ้น มาทุกคนมา แต่โลมาเราอุตส่าห์ได้เล่นด้วยกันโลมาพูดตรงๆนะเราควรเล่นด้วยกันตาหนึ่ง พูดตรงๆนะมันเจ็ดเลเวลแปดแล้วนะแบบนานๆที่จะกลับไปเล่นนะ รู้ไหมว่าแบบมึงจะไม่ได้เห็นกูอยู่ตรงนั้นนะน้อง แฟงมาแล้ว ทุกคนผมผมปรับ setting เท่าที่เป็นไปได้แล้วนะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะค้าง ทุกคนผมว่าผมเป็นสาเหตุแล้ว ทุกคน ผมว่าผมเห็นสาเหตุเมื่อกี้แล้ว What ทุกคน ทุกคนผม ทุกคนผมว่า เมื่อกี้ทุกคน bitrate ผมผมตั้งไว้แปดแล้วทำไมไม่เล่นกับผมไม่คือโลมามันกดดัก แล้วมันกดเจอพอดีมันบอกมันกดเล่นๆแล้วมันกดเจอพอดีแล้วประเด็นก็คือทุกคนเมื่อกี้ผมว่าผมเจอสาเหตุแล้วนะครับผมตั้ง bitrate ไว้ แปดพัน สำหรับ โอ บี เอส นะครับ แล้วเมื่อกี้ผมเข้าเกมเคาน์เตอร์ไป bitrate ผมขึ้นไป สามหมื่น นะครับ คือขี้อะไร แต่จริงแล้วเน็ตผมควรรับได้นะครับเน็ตผมแรงมากเลยนะ แต่ทำไมมันรับไม่ได้ I don't know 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 ทุกคนอยู่ดีๆ bitrate ผมก็ขึ้นไป สามหมื่น ทุกคน แล้วตอนนี้ผมก็ปรับ bitrate ผมกลับมา แปดพัน แล้วนะครับทุกคน ภาพทุกคนจะได้ชัดนะผมอยากให้ทุกคนดูภาพชัดๆนะครับทุกคน มาครับทุกคนมามามา อ่า CS2 ไม่ใช่ คือมันกด แล้วแม่งเด้งพอดี <laughs> Setting Advanced ไม่ทันแล้วด้วย Network for recording Frame will drop adjust ช่างแม่งเหอะเฮียมาทุกคนมา พอเห็นล็อกกี้เลยดอทเพราะกลัวทำตกแรงแดง น้องพี่ลบอยู่สองพี่ลบอยู่สามพี่ไม่ตกหรอก bro. How would I ตก and I will carry you, bro. Why are you scared, bro? I will always carry you, man. We're gonna play for the first time. ผมเคยเล่นกับแฟรงค์แล้วนะครับ But why not you, bro? You gonna first time play with me. Make it make sense. You can play with me ฮะเป็นผมผมเป็นผมเข้าไปโยนเนี่ย มึงดู แชทแชทที่แชทที่คุณภาพสำหรับกูนะครับ แชทที่ซื่อสัตย์มาตลอดนะครับ เป็นผมผมเข้าไปโยน ดีเหมือนกัน ขอฟาโลแฟงวัด ไอ้เชี่ยมันยิงเชี่ยอะไรกันวะ ยังไม่เห็นตัวสักตัวเลย ทุกคนผมว่าผมอยากเล่น FACEIT นี่ว่าเดี๋ยวผมผมว่าผม FACEIT solo ดีกว่าครับ มาดูกันว่าเราจะขึ้น สองพันสาม หรือเปล่า ทำไมเราแค่สอง นั่งลอง Instant Window อยู่ตอนนี้ให้ครบหก spawn เลยโห เพราะว่าลบแค่สองเพราะว่ามันเล่นกับ Elo ที่ต่ำกว่า ถ้าเล่นกับ Elo ที่ต่ำกว่าเกินพันมันมันมันไอ้นี่อยู่แล้วมันลบแค่นั้นลบสองลบสามเพราะว่าเลเวลสิบ ไม่เคยอยู่เลเวลสิบก็จะไม่รู้นะ ไม่เคย <laughs> แต่เข้าใจอะไร โอเคโอเคโอเค What แล้วกูโดนมีดด้วย What กูโดนบอทแฟงยิง ยอมเหรอโลมาแรงแดง แรงแดง Free Fire มีสิทธิ์ไหมครับ โดนบอทแฟงยิงขนาดบอทยังยิงโหด แล้วแต่คนจะมองเลยครับอันนี้ แต่ถ้าเป็นบอทในหมากรุกนะ Come on บอทใน ซี เอส โก บอทในหมากรุก <laughs> ใครที่โดนใครที่เล่นหมากรุกใครที่เล่นเกมอื่นแล้วโดนบอกโดนด่าว่าเป็นบอทนะครับ แต่คนที่โดนด่าว่าเป็นบอทตอนเล่นหมากรุก <laughs> เรื่องจริงนะครับ คำชม If you know you know if you know you know บอทแฟนสองพันห้าอีโลพรีเมียร์ <laughs> พิมพ์มาพรีเมียร์ทำไมครับ Don't disrespect อีโลเขาอาจจะไม่สูงในเกมนี้นะครับ แต่ในเรื่องสนุกครับเขาไม่แพ้ใครหรอกครับ ผมบอกเลยครับ แฟงลำปางครับ ทุกคนผมว่าผมมองมองกันละสนุกมีอีโลไหม พูดดีๆ เอาไปยี่สิบ มาทุกคนมา ผมจะลองโซโล่เฟดดิดูนะครับ มี ranking ไทยอยู่ครับ World ก็มี อู้ แล้วมันเป็น rank ยังไง คือมันต้องกดยังไงอะเมื่อรักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาตีกับฉัน เมื่อรักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้น ไม่รักไม่ต้องมาทำ ทุกคนผมอยากได้คารัมบิดแล้วผมพูดตรงๆอยากได้คารัมบิดครับ กดเฟดดิตครับกำลังจะกดครับตอนนี้ใจเย็นครับน้อง ผมรอเพื่อนผมกดก่อนเดี๋ยวโดน snipe ครับ เดี๋ยวโดน snipe ครับผมรอเพื่อนผมกดก่อนนะ ถ้าพวกมันดูอยู่ตอนนี้แบบว่าเฮียกดดักไอ้ล็อกกี้เลยแม่ง stream อยู่ ได้ยินแล้ว กดด้วยได้ไหมเฮลนา ไหนขอดูหน่อยดิ น้องมึงชื่ออะไร ในเกมอ่ะในเกมชื่ออะไร เดี๋ยวเช็คเลย ทุกคนผมกดกับชีชีหกหกเลยไหมครับ rank หนึ่ง top ไทยนะตอนนี้ กับชีชีหกหกดีไหมครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ทุกคนผมเปิดกับชีชีกดกับชีชีหกหกดีไหมครับ สามพันสี่ Elo top หนึ่งไทย ไปตาม